สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการสั่งซื้อเข็มขัดแชมป์ ในเว็บของ wwe Shop นะครับ ก็นอกจากเข็มขัดแชมป์เนี่ยก็จะมีสินค้าอื่นๆก็สั่งซื้อได้ด้วยวิธีเดียวกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ให้เข้าที่เว็บไซต์ของร้าน WWE เลยนะครับ ก็คือ shop.wwe.com นะครับ เข้าตามนี้เลย พอเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ของ wwe Shop เลย เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงเนี้ย sign in ตรงนี้ ไม่จำเป็นนะครับ จะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกก็สั่งซื้อได้เหมือนกัน นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ตรงที่เป็นของผมเป็นรูปธงชาติไทยแล้วเขียน TH ก็คือประเทศไทยเนี่ย ตรงนี้ก็คือ พอคลิกไปแล้วเนี่ย เขาจะให้เราเลือกประเทศครับ บางคนอาจจะยังไม่เป็นประเทศไทยเราก็ต้องตั้งค่าให้เป็นประเทศไทย เพราะว่าจะให้สินค้ามาส่งที่ประเทศไทยใช่ไหมล่ะครับ ก็เนี่ยครับ มีหลากหลายประเทศให้เลือกเลยนะ สำหรับการส่งที่ต่างประเทศก็คือไม่ใช่อเมริกานะครับ พอเลือกประเทศปุ๊บไทยแลนด์ตรงนี้ก็ตรวจสอบสกุลเงินด้วยนะครับ เพื่อว่าราคาสินค้าต่างๆ ที่เขาจะโชว์ในเว็บไซต์เนี่ยจะได้เป็นสกุลเงินนั้น นะครับ เสร็จแล้วก็กด continue ตรงนี้นะครับ continue with chosen destination and currency ก็ตามนี้เลยก็ กดปุ๊บก็ ถ้าเกิดมาดูสินค้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่าราคามันจะเปลี่ยนเป็นสกุลเงินบาทแล้ว ตรงนี้สินค้านอกจากเข็มขัดแชมป์เนี่ยมันก็จะมีสินค้าต่างๆนะครับเขาแยกหมวดหมู่ไว้อย่างเช่นอันนี้ก็สินค้าเฉพาะตัวของซูเปอร์สตาร์ฝั่งต่างๆในของทั้ง SmackDown NXT แล้วก็ตำนานแล้วก็ Raw อะไรพวกนี้ สินค้าผู้ชาย ผู้หญิง เด็ก แล้วก็อื่นๆนะครับ Art Poster อะไรเนี่ยของที่ระลึกของลดล้างสต็อกอะไรพวกนี้ก็ไปดูเองแล้วกัน เพราะว่าเป้าหมายหลักวันนี้ก็คือ Title Belts ครับ นะให้ท่านผู้ชมเนี่ย คลิกที่มาเลื่อนมาดูยังไม่ต้องคลิกก็ได้ครับ ดูที่ Title Belts ตรงนี้มันจะมีสินค้าย่อยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเข็มขัดแชมป์นะครับ ก็มี4อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือ Championship Title Belts ก็คือตัวเข็มขัดเลย แล้วก็อันที่2คือ Replica Side Plates ก็คือไอ้พวก Side Plate ของ นักมวยปล้ำคนต่างๆนะครับ ที่จะมาติดด้านข้างเข็มขัดในยุคปัจจุบัน แล้วก็อันนี้ 12 นิ้วนะครับ 12 นิ้วไอ้นี่เป็น mini title คือเข็มขัดแชมป์ขนาดย่อมนะครับ ความยาว 12 นิ้ว นะ แล้วก็พวกของประดับต่างๆ ของที่เกี่ยวข้องต่างๆ เช่นกล่องใส่เข็มขัดที่แขวนอะไรพวกนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเน้นไปที่นี่เลยครับ Championship Title Belts ว่าแล้วก็คลิกเลย เอาละครับพอคลิกแล้วจะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีเข็มขัดและสังเกตว่าราคาตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นไทยบาทแล้ว นะครับตอนนี้เราก็จะเห็นได้เลยว่าเราจะได้สั่งซื้อได้ในราคากี่บาท จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีราคาเต็มแล้วขีดแล้วก็อันนี้เป็นราคาที่ลดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงลดราคานะครับ 25% ก็เราก็มาดูเข็มขัดกันนะครับเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเข็มขัดที่เป็น signature พวกนี้ก็จะแพงหน่อยนะครับแล้วเข็มขัดเส้นอื่นๆเนี่ย ถ้าเราซื้อตอนนี้ก็คือเราจะได้ซื้อในราคาที่ลด นะครับ แล้วก็เลือกแล้วก็ดูสินค้าไปเรื่อยๆนะครับมีเข็มขัดให้เลือกมากมายเลยก็ดูเองแล้วกันตามชอบนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างนี้แล้วกัน ตัวอย่างก็คือ เข็มขัดแชมป์ Universal แล้วกันอ่ะ สีน้ำเงินนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า Quick View นะครับ Quick View ก็คือ ถ้าเกิดเราคลิกไปแล้วก็จะ ดู ลักษณะต่างๆของสินค้านะครับมุมด้านต่างๆตรงนี้ ถ้าอยากจะดูรายละเอียดมากขึ้นแล้วก็สามารถคลิกไปที่ View Product Details ตรงนี้เลยนะครับแต่ขอออกแป๊บหนึ่ง นอกจากจะเข้าผ่านทาง Quick View แล้วก็กดคลิกตรงนี้ก็จะสามารถดูรายละเอียดได้เหมือนกัน นะครับว่าแล้วก็คลิกดูรายละเอียดสินค้าไปเลย เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะครับโอเค ตรงนี้ ก็ เป็นรายละเอียดต่างๆนอกจากมุมมองต่างๆแล้วมีคำอธิบายนะครับ คำอธิบายตัวสินค้า แล้วก็ ตรงนี้เข็มขัดบางเส้นนะครับก็จะมีให้ดู360องศาได้ด้วยแล้วก็คลิกแล้วก็ลากไปแล้วก็จะเห็นแบบเนี้ย360องศาเลยเอาล่ะแล้วก็นี้ก็เป็นพวกรายละเอียดสินค้านะครับว่าตรงนี้ทำมาจากอะไรน้ำหนักความยาวความกว้างเท่าไหร่อะไรพวกนี้ เป็นต้นก็จะมีลักษณะแบบนี้บางสินค้าบางตัวเข็มขัดบางเส้นก็จะมีรีวิวด้วยนะครับรีวิวสินค้าจากคนซื้อก็มีเหมือนกันถ้าเราดูแล้วโอเคซื้อแน่ๆเราก็กดปุ่มนี้เลยครับ add to bag อ๋อแต่ก่อนจะ add to bag ดูสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ availability ว่ายังมีสินค้าวางขายอยู่หรือเปล่าอันนี้เขียนว่า in stock ก็คือมีสินค้าในคลังนะครับก็ซื้อได้เลยกดปุ่ม add to bag พอกดปุ่ม add to bag จะเห็นว่าตรงถุงตรงนี้มันจะมีเลข1ขึ้นแสดงว่ามีสินค้าที่เราเลือกแล้ว1ชิ้น นะครับ แล้วก็กดปุ่ม proceed to check out กดปุ่มตรงนี้ได้เลยหรือจะกดที่กระเป๋าโดยตรงก็ได้นะครับก็ไปหน้าเดียวกัน ตรงนี้เราก็จะมาดูในกระเป๋าสินค้าที่เราเลือกก็ดูรายละเอียดอีกทีว่าโอเคใช่ไหมนะสินค้าที่เราจะซื้อคือ สินค้าตัวนี้นะแล้วก็บอกราคามา 10,019 บาทนะครับ ถ้าเกิดอยากจะ ยกเลิกก็กด remove ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปเลือกสินค้าอื่นๆเอา ถ้าเรากดปุ่ม remove ปุ๊บ ตรงนี้ก็ ตัวถุงใส่สินค้าก็จะตัวตะกร้าสินค้าก็จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็เราไปซื้อสินค้าอื่นด้วยการกด continue shopping นี้นะครับ กลับมาที่หน้าสินค้าเดิมแล้วเราก็กดย้อนไปก็ได้นะครับ สมมติก็ยังคงซื้อUniversal อยู่นะครับกดปุ่ม add to bag ไป proceed ทีนี้เรามั่นใจแน่นอนปุ๊บกดปุ่มนี้เลยครับ continue to check out ตรงไหนก็ได้นะครับข้างบนหรือข้างล่างก็ได้เหมือนกัน continue to check out โอเค รอสักครู่นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังคำนวณราคาอยู่ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาอยู่ที่หน้าสำหรับกรอกข้อมูลต่างๆแล้วนะครับก็สามารถเช็คด้านขวาก่อนได้เลยด้านขวาตรงนี้จะเป็น คำนวณ ราคาทั้งหมดที่เราจะต้องจ่ายนะครับด้านบนตรงนี้ items ก็คือราคาสินค้าจริงๆ ก็คือ 10,019 บาทแล้วก็จะมีค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งก็704 บาทเงี้ยแล้วก็ค่าภาษีนำเข้าก็ 1,898 บาทรวมทั้งหมดที่เราจะต้องชำระก็คือ 12,621 บาทนะครับแล้วจากตรงเนี้ย ก็เราจะไม่เสียค่าอะไรอีกเลยนะครับหยุดแค่นี้สำหรับการชำระเงินต่อไปก็จะเป็นการกรอก ข้อมูลการจัดส่งนะครับ ก็ให้เรากรอกตรงนี้ตรงนี้จะเป็นช่องอีเมลนะครับเราก็กรอกอีเมลไปอันนี้เป็นอีเมลสมมุตินะครับ อีเมลนี้ก็สำคัญสำหรับการส่งสถานะการจัดส่งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เพราะนั้นสำคัญมากต้องกรอกแล้วก็ชื่อ first name ก็คือชื่อจริงเรานะครับ แล้วก็ last name ตรงนี้ก็คือนามสกุล ก็ให้แนะนำว่าให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษจะดีกว่าต่อมาจะเป็นช่อง address นะครับที่อยู่ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้กรอกแค่4อย่างก็พอ4อย่างก็คือบ้านเลขที่นะครับตรงนี้แล้วก็ มีลูกน้ำคั่นหน่อยแล้วก็มีหมู่หมู่อะไรแล้วก็ลูกน้ำคั่นแล้วก็ซอยชื่ออะไรว่าไปลูกน้ำคั่นแล้วก็ถนนอะไรเอาชื่อถนนขึ้นก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ rd จุดแบบนี้ rd จุดก็คือ road นั่นแหละครับ นะหรือบางคนอาจจะใช้เป็น street ก็ได้ str ก็แล้วแต่ นะครับแต่บางคนไม่มีหมู่ไม่มีซอยก็ไม่เป็นไรก็ข้ามได้ นะครับ ทีเนี้ยช่อง address ตรงนี้มันจะมีจำกัดเพราะนั้นผมก็เลยบอกว่า ให้กรอกแค่นี้พอส่วน ตำบลนะครับตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัด หรือถ้าเป็นในกรุงเทพก็อะไรอะแขวงเขต แล้วก็กรุงเทพมหานครเนี่ยก็ให้มากรอกตรงนี้นะครับ ตรง city นี่นะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนก่อน ตรง city ตรงนี้อย่างเช่นนี้เป็นชื่อสมมุตินะครับถ้าเป็น ตำบลหรือแขวงก็ให้พิมพ์ชื่อไปก่อน แล้วก็พิมพ์คำว่า sub district นะครับ แล้วก็ ลูกน้ำคั่น จากนั้นก็เป็นชื่ออำเภอหรือชื่อเขตนะครับ ตรงนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า district เข้าไป แล้วก็ลูกน้ำก็เป็นชื่อจังหวัดนะครับ จังหวัดแล้วก็ใส่ province ตรงนี้ไป แล้วก็อย่าลืมใส่ postal code ด้วยนะครับ ก็คือรหัสไปรษณีย์นะ แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราไปด้วยนะครับ พนักงานที่จัดส่งในประเทศไทยเนี่ยเขาจะโทรมาหาเรานะครับ เดี๋ยวจะพูดในลำดับถัดไป แล้วก็ location ประเทศไทยตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราตั้งค่าเป็น Thailand จัดส่งให้ที่ประเทศไทยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตรงนี้แนะนำว่าไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ มันอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงที่เราเลือกเนี่ยมันสีฟ้าเนี่ยมันอยู่ช่องบนอยู่แล้วก็ปล่อยไป นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการคำนวณค่าจัดส่ง ซึ่งเขาคำนวณให้เรียบร้อยแล้วก็คือไปอยู่ตรงนี้นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็วันเวลาที่คาดจำนวนระยะเวลาวันที่คาดว่าจะส่งมาถึง บ้านเราถึงมือเรานะครับ ก็ 6-16 วันทำการ ข้อมูลอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่ม continue พอกดปุ่ม continue ตรงนี้ก็จะเป็นการยืนยันให้เรายืนยันที่อยู่ตรวจสอบดีๆนะครับ ว่าที่อยู่ถูกต้องไหม พอตรวจสอบปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นช่องอันที่2นะครับ payment ก็คือ ช่องทางการชำระเงินของเรา ตรงนี้ ไอ้ที่ติ๊กถูกตรงนี้ก็คือว่าที่อยู่ อะไรที่อยู่ที่จะให้เขาจัดส่งสินค้ามาคือตัวเดียวกับที่อยู่ที่เรากรอกไปข้างบน นะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ส่งอีกที่หนึ่งก็เอาอันนี้ออก แล้วเราก็กรอกข้อมูลเพิ่มเติมไป แต่ถ้าเกิดเป็นที่เดียวกันก็ให้มันมีถูกข้างบนนะครับ อันนี้จะมีการช่องทางการจ่ายก็มี 3 ช่องทางด้วยกันหนึ่งก็คือใช้บัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตนะครับ ก็เนี่ยของ Visa Mastercard หรือ American Express ก็แล้วแต่เรานะครับ บัตรเรา หรือ 2 ช่องทาง PayPal นะครับ ถ้ามีบัญชี PayPal ก็คลิกไป หรือถ้าเป็น UnionPay ก็คลิกไปนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมใช้ บัตรนะครับเครดิตหรือเดบิตการ์ดผมก็คลิกตรงนี้ไป เพราะว่า PayPal กับ UnionPay นี่ผมไม่มี แล้วก็ไม่รู้วิธีด้วยนะครับ อันนี้ก็ใส่ไอช่องบัตรเครดิตและบัตรเดบิตเนี่ยก็ใส่ card number ไปที่ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าบัตรเครดิตหรือเดบิตของเรา เพราะนั้นก็แนะนำว่าควรจะมีบัตรด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ MMYY ก็คือให้กรอกตัวเลข ถ้าตรงด้านหน้าบัตรเครดิตของเราอะครับ หรือบัตรเดบิตเนี่ย มันจะมี ให้กรอกเดือนและ ปีที่หมดอายุนะครับ ก็กรอกใช้ตัวเลข2หลักนะครับ 2 ตัว สำหรับเดือนแล้วก็ 2 ตัวสำหรับปี 2 ตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ security code นะครับ ช่อง security code ก็คือมันจะให้กรอกตัวเลข 3 ตัว ตัวเลข 3 ตัวมันจะอยู่ด้านหลัง ของบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของเรานะครับ ก็ให้เราพิมพ์ไป พออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ส่งข้อมูลส่งอีเมลต่างๆอะไรพวกนี้จาก บริษัทขนส่งที่ชื่อ Border Free นะครับและจาก WWE นะครับ ก็แนะนำว่าควรจะ เลือกให้มันติ๊กถูกเอาไว้เพื่อว่าจะได้ส่งเพื่อทาง WWE หรือทาง Border Free เนี่ยจะได้ส่ง ข้อมูลสถานะการจัดส่งให้เราเห็นนะครับ พอเรามั่นใจปุ๊บ สั่งโอเคแล้วให้เรากด place order เมื่อกด place order ปุ๊บมันจะเป็นการโอนเงินทันทีนะครับ การซื้อของก็ ถือว่าเราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว เงินในบัญชีเราในบัตรก็จะหายไปตามจำนวนที่เราสั่งซื้อตรงนี้เลย พอเรากดปุ่ม place order ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะส่งข้อมูลจะถูกส่งเข้าไปยังอีเมลของเรา แล้วก็เปิดอีเมลของเราอ่ะ อีเมลของเรามันก็จะส่งมาจาก Border Free นะครับอยู่ตรงนี้นะครับด้านล่าง ก็จะเป็นเนี่ยครับเขาจะขึ้นข้อความว่า your WWE order has been received นะครับ ก็จะเป็นอีเมลแรกจากทาง Border Free นะครับ บริษัทจัดส่งเนี่ย เขาก็แปลว่าคำสั่งซื้อนะครับคำสั่งซื้อ WWE ของคุณเนี่ยได้รับแล้วนะครับ ทาง WWE Shop ได้รับแล้ว แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ ผมขอไม่เลื่อนลงแล้วกัน เพราะมันจะเป็นข้อมูลที่อยู่ของผมนะครับ แล้วก็จะมี รายละเอียดสินค้าที่เราสั่งซื้อไป หลังจากนั้นนะครับ ตัวต่อมาก็คือ ตรงนี้ จะเป็นเขาเขียนว่า your WWE order confirmation ก็คือเป็นการ confirm เป็นการยืนยันว่าโอเค เราโอนเงินสั่งซื้อสินค้าอะไรตรงนี้เรียบร้อย นะครับ ก็ แต่ละอีเมลแต่ละฉบับที่ส่งมาก็ใช้เวลาระยะห่างก็ 1 วันถึง 3 วัน หรืออาจจะหลายวันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นนะครับ ตัวต่อมานะครับ คือตรงนี้ Border Free ก็จะส่งมาต่อมาว่า your WWE order is shipping soon ก็คือจะจัดส่งเร็วๆนี้ นะครับ ก็คือแสดงว่า ใกล้แล้วล่ะ ใกล้ที่จะจัดส่งมาแล้ว แล้วก็ อันต่อมาก็คือ Shipment Confirmation นะครับ แต่ตอนนี้ขอหาแป๊บหนึ่ง Shipment บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีนะครับนี่เจอแล้วมันต้องมีสินะมีนะครับ Your WWE Shipment Confirmation ก็คือยืนยันการจัดส่ง นะครับ ถ้าอันนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คือมันออกไปจัดส่งแล้ว ซึ่งการจัดส่งของเขาเนี่ยก็จะส่งไปที่คลังสินค้า ก่อนนะครับ จุดที่ว่าสถานที่จัดส่ง นะครับสำหรับการส่งสินค้าไปยัง ต่างประเทศ พอหลังจาก Shipment Confirmation ปุ๊บ เราก็จะได้รับ อีเมลจาก DHL ทันทีครับ เราก็จะได้รับอีเมลจากDHL Express นะครับ ก็เราสามารถตรวจสอบได้สถานะการจัดส่ง แล้วก็วันที่เขาคาดว่าจะส่งสินค้ามาถึงเรา นะครับ ตรงนี้ก็นอกจากจะ DHL จะส่งนอกจากจะเป็นทางอีเมลแล้วก็จะส่ง ไปทางSMS ในโทรศัพท์ของเราด้วยนะครับ ตามเบอร์โทรที่เราให้เอาไว้ตอนที่สั่งซื้อ เราสามารถตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้โดยการคลิกตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ กดคำว่าที่นี่นะครับพอกดปุ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เอาล่ะ ตรงนี้ก็ มันจะอยู่ช่วงอย่างเช่นในเนี่ยเส้นที่ผมกำลังรออยู่เนี่ยมันอยู่ช่วงระหว่างจะส่งอยู่นะครับ ให้เราคลิกที่นี่เลยครับ ติดตามสถานะ shipment นะครับ แล้วก็จะสามารถดูได้ว่าส่งถึงไหนแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือสถานะล่าสุดจะอยู่ข้างบนเห็นไหมครับ ว่าอย่างของผมตรงนี้ก็คือสินค้ามาถึงศูนย์บริการใน Bangkok Thailand แล้วนะครับ ส่วนที่อยู่ผู้ส่งอันนี้ก็คือจากคลังสินค้าใน WWE นะครับ อันนี้บริษัทผู้ส่ง Border Free นะ ก็ดูข้อมูลไป อันนี้เราสามารถคลิกตรงนี้ได้อีกนะครับ รายละเอียดการติดตาม นี่นะครับ อันนี้เขาเนี่ยวันที่จะส่งโดยประมาณที่เขาคาดการเอาไว้ก็คืออย่างเช่นนั้นเนี่ยของผมก็คือวันที่ 14 ธันวา ครับ เอาล่ะ ตรงนี้เราก็สามารถคลิกตรงนี้ดูเรียกว่าการอัปเดตเป็นข้อมูลเป็นละเอียดนะครับ เนี่ยสามารถติดตามได้ ตัวที่ล่าสุดจะอยู่ข้างบนสุดนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาท้องถิ่นอะไรพวกนี้ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าวันนี้กี่โมงสินค้าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะส่งจากทางอเมริกาก็จะส่งไปยัง ประเทศที่เป็น เรียกอะไรอะเส้นทางประเทศที่2ประเทศที่3อะไรต่อไปอย่างเช่นตัวอย่างของผมเนี่ยก็ส่งจากอเมริกาไปยังที่อังกฤษนะครับส่งต่อไปในเยอรมนีนะ อะไรแล้วก็ส่งมาที่ ประเทศไทยนะครับที่กรุงเทพแล้วก็ส่งไปยัง จังหวัด ที่เรากรอกที่อยู่ไป นะครับนี้ ก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ พอถึงวันโอเค พอถึงวันที่เขาจะส่งมาถึงเราเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย เขามักจะส่งเร็วกว่าที่คาดเอาไว้นะครับ เขาก็จะมีแจ้งมาทางอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับแจ้งมาทางอีเมลแล้วก็ทาง SMS ของเราอีกทีหนึ่งว่าจะจัดส่งวันนี้นะ แล้วก็ในวันเดียวกันก็จะมีพนักงานโทรศัพท์มาหาเรานะครับโทรมาย้ำการจัดส่งที่อยู่อะไรต่างๆถามข้อมูลกับที่อยู่ว่าไปยังไงสังเกตได้ยังไงบ้างที่อยู่ของเราอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สามารถรอรับสินค้าได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับจบไปแล้วสำหรับการ บอกวิธีการสั่งซื้อสินค้านะครับ ของ WWE Shop ก็คงไม่ซับซ้อนนะครับ ก็หวังว่าคงจะสามารถ สั่งซื้อกันได้อย่าง สนุกสนานนะครับ ก็ย้ำว่า อย่าลืมตรวจสอบเงินในกระเป๋าของท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับที่เนี้ย ผมอยากจะ ฝากอีกอย่างนึงก็คือว่า เวลาสั่งเนี่ย ถ้าอยากจะแนะนำว่าถ้าสั่งสินค้าหลายๆชิ้นก็จะดีเพราะว่ามันจะประหยัดค่า ขนส่งและค่า ภาษีนำเข้าก็จะถูกกว่าการที่ สั่งครั้งหนึ่งหนึ่งชิ้นครั้งหนึ่งหนึ่งชิ้นครั้งหนึ่งหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเงินค่าขนส่งค่าอะไรพวกนี้เพิ่มเติมเนี่ยเยอะกว่านะครับแนะนำว่าถ้าอยากจะซื้อถ้าอยากจะได้หลายอย่าง ก็ซื้อหลายอย่างในการสั่งครั้งเดียวเลยจะดีกว่านะครับก็ พบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ